สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยครับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของอาร์เน่สล็อทหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลปิดดีลคว้าตัวอาร์เน่สล็อทมาคุมทีมเป็นที่เรียบร้อยครับเหลือแค่ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับ ล่าสุดครับลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็ออกมาอัปเดตข่าวของอาร์เน่สล็อทครับว่าที่กุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูล ยืนยันว่าสโมสรกับเฟเยนูร์ดครับลงนามในเอกสารทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยครับหลังบรรลุตกลงกันยอมปล่อยให้อาร์เน่สล็อตมาทำงานต่อจากเจเกนคล็อปในถิ่นแอนฟิลด์นะครับ ตอนนี้ครับจะเหลือเพียงแค่รอให้ทางลิเวอร์พูลออกแถลงการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเท่านั้นซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้เลยนะครับ ท่านแรกครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับโรมาโน่ได้ออกมายืนยันว่าอาร์เน่สล็อตจะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ในฤดูกาลหน้าภายหลังทั้งสองสโมสรบรรลุตกลงเรื่องค่าเงินชดเชยอะไรกันต่างๆได้เป็นที่เรียบร้อยครับคาดว่าอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ล้านยูโรนะสำหรับการเอาอาร์เน่สล็อตมา ลิเวอร์พูลมีข่าวสนใจชาบี้ อลอนโซ่ครับเฮดโค้ชของเลเวอร์คูเซ่นด้วยอ่ะแล้วก็โรเบน อโมริมของสปอร์ติ้งลิสบอนก่อนสุดท้ายตัดสินใจเลือกอาร์เน่สล็อตนะเข้ามาสานงานต่อจากคล็อปนะครับผมก็รอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นครับเพราะว่าตอนนี้ครับก็เอกสารอะไรต่างๆก็เซ็นกันเป็นที่เรียบร้อยทั้งเฟเยนูร์ดแล้วก็ลิเวอร์พูลตกลงปลงใจกันแล้วนะครับ รอลิเวอร์พูลประกาศนะครับว่าจะแต่งตั้งวันไหนนะครับผม ยินดีด้วยครับสำหรับกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลได้เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับอาร์เน่สล็อตจวด